เอฟ ซี ถึงเวลาที่ผมจะมาตั้งใจขายของแล้ว พี่แซมขอคุยส่วนตัวหน่อยนี่เอาจริงป่ะพี่ผมนี่คือแบบ พอแบบว่าหุ่นมันเป็นอย่างเงี้ยแค่ไม่ต้องทำอะไรมันก็หล่อเลยนะนี่ผมไม่ต้องทำอะไรเนี่ยผมตื่นมาเฉยผมก็หล่อแล้วผมแค่แบบใส่วงใส่แว็กเข้ามาดูหน้าใกล้ได้เลยพี่เนี่ยไม่ได้มีแบบอะไรทั้งสิ้นเลยดูเลย
เชโด
หน้าไม่ต้องแต่งอะไรไม่ต้องแต่งฝั่งเนี้ยเต็มที่ก็แค่สิวเม็ดเดียวที่แบบว่าไปแกะมัน อืม
ที่มีหนูโตมากจิ้มแก้ม
อืม
เสียวเวอร์
แล้วก็เอาฟอยล์ซูเปอร์แมนออกมาแค่นี้จบแล้ว ชีวิตเรียบง่ายเลยขนาดนี้เนี่ยเหลืออย่างเดียวเนี่ยไอเนี่ยไอพวกนี้
ทำไมตรงกลางคืออะไรคะ
อือหือ อันนี้ตีนกาตีนตีนไก่สี่ตัวเออเดี๋ยวนี้ TikTok ชอบทำฟิลเตอร์ไออะไรนะ นายน มาสินค้าต่อไปนะครับ เอฟ ซี เตรียมกดเลยเราสั่งน้ำหอมไปแล้ว กินไม่ได้แล้วก็ไออะไรนะไอไมบาซินใช้หลังการกินที่เรากำลังจะขายสินค้านี้ผมบอกเลยว่าอร่อยมากมาย เอฟ ซี เรามาเดินไปกินไปกันดีกว่าดีไหมหรือเรายืนกินผมขอขอชิมก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องชิมกินเลยค่ะ มีสี่รสชาติพี่แนนรู้หรือเปล่าคะมีรสอะไรบ้าง
พี่เนี่ยขายมาก่อนไอ้น้อง
ดูก็ขายด้วยตอนนั้น
ผมเนี่ยขายมาก่อนสินค้านี้ผมจะบอกให้ว่าเป็นเกี๊ยวที่อร่อยมากๆเป็นเกี๊ยวที่สำเร็จรูปทำรสชาติออกมาอร่อยจริงๆ
พี่ชาวีใส่สูทด้วย พี่ชาลี
ผมบอกกันไหนปุ๊บค่อยซื้อนะ แกะให้หน่อยแกะให้แกะให้พี่หน่อย
เขาบอกว่ารสน้ำจิ้มไก่อร่อย มีไหม
อยู่น้ำจิ้มไก่อยู่นี่
อืมเฮ้ย อันนี้ก็อร่อยเว้ย
น้ำจิ้มไก่ค่ะ
อืม
เขาบอกใครก็ได้ช่วยจับปกพี่ชาวี
อืมอันอันนี้อันนี้อันนี้แบบ น้ำจิ้มไก่อร่อยจริง แพงไหมแพงไหมแพงไหม
ไม่แพงค่ะไม่แพง
มีกี่รสเนี่ย
มีสี่รสชาติค่ะไหนบอกว่าพี่ขายมาก่อน
ขอรสหน่อยขอรสหน่อย เออ
เอาเบนซ์หรือว่าบีเอ็มคะ
อ่าเอาเอ่อมัสแตง เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย
โอ้
เฮ้ย เอฟ ซี ตัดสินใจไม่ถูกจริง
นี่มีแบบเซ็ตสี่ห่อสี่รส
สี่ห่อเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้
ใช่
จริงปะคะเนี่ย
นี่นี่ถามนี่ดีกว่า อ่าคุณคุณเกรซเนี่ยเขาถามว่าใส่สูทร้อนไหมร้อนไหมไหมไหมภาษาวัยรุ่นสรุปรู้ไหมคุณเกรซอายุเท่าไหร่
หนูถามพี่เขาแล้วพี่เขาไม่ยอมบอก
พี่ไม่ยอมบอก
หนูหนูแอบถามแล้วว่าพี่แกอายุเท่าไหร่
นี่พี่รู้ทำไมรู้ป่ะเพราะว่าเป็นเป็นเด็กแอบมาเล่น TikTok แล้วมันไม่ได้บอกอายุจริงไม่ได้
อ่า
จริงๆยังเด็กอยู่
แอบแม่มาเล่นหรอ
ตัวเล็กแค่นั้นนะยังเด็กอยู่ใช่ มา
อันนี้สิบสองห่อถูกต่อห่อถูกสุดเลยสองร้อยสี่สิบเก้า
อุ้ย
เหรอนี่
ห่อละยี่สิบบาท
ใครเคยสั่งไปแล้วในไลฟ์ครั้งนู้นน่ะช่วยบอกผมทีว่าอร่อยจริงไหมผมบอกเลยว่าวางไว้แป๊บเดียวเนี่ยเพลินกินหมดนะ
แต่น้ำ
เอ้ยเอามาตกใจนึกว่ามันหายไปไหนอืม
น้ำจิ้มไก่
นี่พี่แซมดูใครหิว
เออเขาบอกรสน้ำจิ้มไก่อร่อยค่ะพี่แน็ก
อื
แสดงว่าเขาซื้อไปแล้วจริงเนาะ
ม
ใช่ครั้งก่อนมีคนซื้อไปเยอะเลย
อื ม
ดูดิมันน่าจะกรอบมากเลยอ่ะ
ทุกคนการทอดเกี๊ยวให้กรอบอ่ะมันยากมากเลย
อร่อยมาก
ใช
นะแล้วก็ทอด่ไม่ให้ขมอ่ะมันยากยิ่งกว่า
นี่ไง รสน้ำจิ้มไก่เลิศนี่ไงเขาบอกอร่อย
อืม
อร่อยจริงน้ำจิ้มไก่
จริง เห็นปะล่ะรสไข่เค็มอร่อยค่ะ
รสไข่เค็มอร่อย พี่แพรรี่ใช่ไหมคะไข่เค็มอร่อย
พกไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟอร่อยมาก
เฮ้ยจริงจริงจริงพี่แพลว
อืม
จริง
อร่อยว่ะ
รสน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่กดแล้วถ้าเลือกไม่ถูกมีสี่รสชาตินะคะอันนี้สิบสองซองใช่ไหมคะ
สิบสองซอง
สองร้อยสี่สิบเก้าจะเฉลี่ยซองละยี่สิบบาท
ได้ได้รถละสามห่อ
ได้รสละสามห่อ
อร่อยจริง
อุ้ย
อุ้ยมันคุ้มมากทุกคน
หนูชอบรสไข่เค็ม จริงๆ เอ้าใครว่ารสไข่เค็มหนูไปไหน
ใครขโมย
อืม
นี่นี่รสไข่เค็มนี่ รสไข่เค็มอร่อยมากหนูหนูรู้สึกว่ามันแบบ ความความแผ่นมันไม่บางนะนี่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 เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยแล้วเขาให้เยอะมากอะพี่อุ๋งผิง
ใช่ดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนพี่มันกินยากเดี๋ยวให้มันลองมาชิมไอหยกไอหยก ไอหยกเนี่ยคือมันรักษาหุ่นมันมากดูหุ่นมันดิเจอมา
แล้วต้องมากินเกี๊ยวทอดเหรอ
เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วหุ่นหุ่นคุณหยกนี่ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยโชว์กล้ามแขนหน่อยเบ่งดิเบ่งดิ โอ้โหไอหยก
เฮ้ยอร่อย
โอ้ย
อุ้ย
ดูดิ โอ้โห มึงทำอะไรมาเนี่ยโอ้โหดูดิ
ว้าว แว่นมานี่มา พี่แว่นมานี่มา
แว่น แว่นมันนี่มา
พี่ผมเขินแล้วเนี่ย
เอ้ยคืออะไรหยกแซมซุมมันมันหล่อจริง
หล่อจริงหล่อจริง กล้องเก็บความหล่อไม่หมด
เฮ้ยเปิดติดติดดิเปิดติดติดดิ
กล้องเก็บความหล่อไม่หมดอะทุกคน
ไงโรงแรม
อะไร
ไอ้โรงแรม เปลี่ยนเรื่องก่อนกูเปลี่ยนเรื่องก่อนเลย
พี่เสื้อกล้ามขยับหน่อยได้ไหมคะ
สิงสิง
หล่อจัง
ติดตลอดเธอไม่ชอบผู้ชายอย่างฉันแต่มันคงต้องมีสักวันเฟรมนี้มันเลิศเนาะเฟรมนี้มันเลิศอะ
โอ้โห
พี่ไม่เหนื่อยเหรอพี่
ไม่เหนื่อยกูเก๊กได้ทั้งวัน
ผมกัดกรามเมื่อกี้นิดเดียวผมปวดเลย
ว่า
เธอไม่ชอบผู้ชายอย่างฉัน เจ้าของเพลงนะครับเจ้าของเพลงบอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้
ฝากด้วยครับ
อย่าเก๊กดิไอ้หยก
ผมไม่ได้ผมจริง
จริง
เกินเฉย
จริงแค่แค่หยกใส่สร้อยยังแบบดูดีอ่ะพี่แน็ก
แล้วผมแม่งทั้งแหวนทั้งอะไรมาเต็มหมดไม่มีใครชมเลย
เฮ้ยแต่ผมชอบเกงพี่นะ
ชอบเกงพี่เหรอ
เปิดได้ปะ
ได้เอาไปเลย ไม่ข้างในมีบ็อกเซอร์สุดหล่ออยู่
เฮ้ยใส่สบายจริง
ใส่สบายจริง
แต่ผมไม่รู้ <laughs> จะถ่ายให้พี่ดูไง
เออ
พี่เขาเล่นน้ำ
เฮ้ยเพลงเพลงเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีทำไมไม่ทำเพลงดีๆแบบนี้ออกมาอีก
เพราะว่า เก็บเพลงดีๆไว้ให้ตัวเองบ้าง
มันจะเป็นไรไหมแม่งกูร้องผิด เฮ้ยร้องร้องให้ฟังหน่อยร้องร้องให้ฟังหน่อย เอฟ ซี รอฟังเพลงนี้มาก เอฟ ซี ชอบเยอะมากชอบกับเพลงผมทุกเพลง แล้วฉันก็ คิดออกฉันมันติดติดตลอดเธอไม่ชอบผู้ชายอย่างฉันแต่มันคงต้องมีสักวัน
คิดออกมันไม่เสียไม่เสียหรอกเราตัวเองมันไปวันวันก็ไม่ทำให้เธอ
ฉันไม่รู้สเปคเธอนั้นมันเป็นยังไงแต่ไม่ใช่ฉันหรอกนั่นมันจริงไหมผมสายรุงรังเธอคงไม่ชอบมั้งหัวใจของฉันมันก็มีดีรู้รอพอรวยฉันนั้นเหลือแต่หัวใจ ฉันจะพาไปร่องเรือดูตัวนั้นสิดูตัวนี้สินั่นมันตัวอะไรเฮ้ยปิดเพลงดิกูจะขายของ อ่ามาหยกหยกลองบอกเลยแบบเอาคนดูรักสุขภาพเรากินรสชาติไหนอร่อยเพราะปกติพี่ไม่ค่อยเห็นเรากินขนมเลย
อันเนี้ย
แล้วคือมันเทรวมกันมาจะรู้ไหมเนี่ยรสอะไร
อันเนี้ยนัวมาก
นัวมาก
นัวนัวนี่หมายถึงแบบนัวภาษาอีสานนะไม่ได้นัวแบบ
อ่าไม่ได้นัวกันอืม
อ่าอ่าอ่า แซ่บนัวแซ่บนัว
เออแซ่บนัวมาก
อร่อยมากเลยมันคือรสไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน้องๆเทมารวมหมดแปลว่าจริงๆเนี่ยแปลว่าเราลองชิมเลยมันอร่อยทุกรส
ใช่
มันกินเล่นได้เลยนะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเนี่ยอ่ะมันมันกี่ซองพี่ซันลองบอกราคาหน่อยน้องๆลองบอก
สิบสองซองจะตกซองละยี่สิบบาท
ซองละยี่สิบบาทแพงไหมแบบเนี้ย
ไม่แพงเลยเพราะว่าแบบกว่าจะทอดได้นะทุกคนกว่าจะเดินทางไปตลาดซื้อเกี๊ยวมาขูด
โอ้ โคตรถูกนะ
เฮ้ยพี่ว่าเขาน่าจะเป็นโรงงานที่สะอาดสะอาดดีๆอยู่คงขิง
แป้ง ไม่ไม่ถ้าสมมติเราซื้อมาทำเองอะ
อ๋อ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 
เนี่ยผมว่านั่งนั่งกินเล่นเดี๋ยวแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
หมดยืนยืนกินเล่นแป๊บเดียวก็หมดเหมือนกันอืม ใครที่ชอบเกี๊ยวทอดนะครับแล้วก็มีรสชาติที่ไม่ได้เป็นเกี๊ยวแบบไปซื้อตอนเช้าที่มันเป็นรสแต่น้ำมงน้ำมันนะ
อืม
อันนี้เลยผมบอกเลยว่าพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ย อะไรอ่ะ
เกี๊ยวค่ะ
อืม และชื่อนี่ จำง่ายมาก ชื่อแบรนด์
อาเคจัง
อา เค จังนะครับผม
เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย
ใช่
เออ
อันนี้คือแบบเหมือนมาก
เหมือนอะไรวะ
น้ำจิ้มไก่
ผมตกใจใช่มันแบบตอนแรกอะไม่คิดว่ามันจะ
เหมือนจิ้มแล้วเหมือนเราไปจิ้มแล้ว
เออไม่คิดว่ามันจะเหมือนขนาดนี้
อืม
มันจิ้มมาแล้วอะ
อร่อยอร่อยเอาเมื่อเกี๊ยวเนี่ยผมบอกเพื่อนเลยว่าอร่อย อร่อยจริงใครชอบรสชาติไหนเนี่ยซื้อได้หมด ไปเข้ามาดิเข้ามาลองกินดู เดี๋ยวให้น้องลองชิมดู
ที่อันนี้แป้งนวัตกรรมมาก <laughs>
เออ
เกี๊ยวกระจก
มันแบบ มันเหมือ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 นจิ้มน้ำจิ้มมาเลยจริง
อืม ขอเอากลับบ้านได้ไหม
เออ
ได้ไหม
ได้ครับผมเออ
อืมเออไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ
อืม
เออ
เหมือนเขาผสมมาแล้วอ่ะ
เออ นี่คือมึงซ้อมเดินเข้ามาใช่ไหมซ้อมก่อนเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็แบบพูดรัวๆแบบนี้ใช่ไหมเอ้ยแต่มันอร่อยจริง
ใช่ มันอร่อยมันอร่อยอันนี้รสอะไรฮะ
ลองกินดู
เฮ้ยผมชอบนี้มากกว่าป่ะ
นี่เหรอช่องเนี้ย
อืม
รสนี้อร่อย
เออ
อืมตกตกสองร้อยยี่สิบบาทเอง
ไม่แพงตกซองละยี่สิบบาทไม่แพง
ไม่แพง ถูกมาก
สองคนนี่ก่อนมานี่ไปไปรถล้มที่ไหนไปเลอะอะไรมาที่ไหนเนี่ย
ราคาไม่สุดพิมพ์มา
เท่ไว้ไอ้ผมชอบนะเนี่ยสาวๆกรี๊ดเลยนะเป็นคนที่สักแล้วเท่
แล้วพี่แน็กเห็นบอกจะสักเมื่อไหร่สัก
เออมี
เฮ้ยผมมีรอยสักของผมอยู่
มีซ่อนอยู่เหรอ
ซ่อนอยู่รอยสักผมโหดกว่าพวกคุณเยอะพวกคุณเนี่ยมันเด็กน้อยสักเออผมพูดแค่นี้จริงๆคุณหยก
นี่ อยากเห็นนะครับ
แว่นสายตาหรือแว่นอะไรเนี่ย
สักแล้ว
สายตาอ๋อ
สายตาผมสายตาสั้นจริงๆถ้าถอดออกมานี่คือถือลอตเตอรี่ได้เลย
อ๋อ อ๋อนึกว่าใส่ทำเก๊กหล่อมางั้นอ่ะเออขอแว่นผมมึงเด็กให้ขอแว่นหน่อยเด็ก
ไม่พี่ลองใส่พี่ลองใส่
อืม
รู้เลยว่ามองไม่เห็น
อ๋อแว่นอยู่นี่
เป็นไงล่ะ
พี่หยกค่ะ
ไอหยกไอหยก
เฮ้ยอยู่นี่
นี่
แม่งปวดตาไม่ได้ว่ะเออ
ของจริงสายตาจริง
ไม่วันนี้ต้องขอบคุณหยกกับเพื่อนด้วยนะที่แบบว่าหลงมาหลงมาทำเพลงแต่ว่าผมจับมาขายของเลยเพราะว่าคือเขากำลังมาทำเพลงล็อกให้ผมอยู่เออเพื่อนๆใครที่กำลังเนี่ยไม่ว่าจะทำงานเอาไปกินกับส้มตำกินกับข้าวกินกับอะไรได้หมดเลยนะเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับผม
ใครว่างๆเนี่ยถือกินหรือตั้งไว้ที่บ้านผมรับประกันว่าแป๊บเดียวหมดเดี๋ยวลองถาม เอฟ ซี อีกทีนึงที่เคยซื้อไปอ่ะว่าอร่อยจริงไหม
ใครเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไปวางบนโต๊ะ
เปลือง
ไม่ลูกเอาไปขายต่อ
อ้าเอาไปขายต่อเออ
ระวัง เฮ้ยผมอยากเอาลองไปกินแบบเย็นตาโฟเลยเหมือนที่พี่บอกเลย
เฮ้ยจริงๆอืม
เกี๊ยวเตี๋ยว
พี่พกไปบนรถแล้วพี่ลงไปกินร้านก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรอยู่เนี่ยอุ๊ยอันนี้รสไข่เค็มใช่ไหม
ครับไก่เค็มครับ
ใช่หนูชอบไข่เค็ม
อร่อยมาก มันเหมือนได้กินไข่เค็มจริงๆอ่ะใครชอบไข่เค็มแบบอัดๆแน่นๆต้องอันนี้เลย ตกถุงเท่าไหร่นะลืม
ถ้าซื้อสิบสอง
ไฟเบอร์แดกสมองไปหมดแล้ว
ยี่สิบบาท ถ้าซื้อแพ็คสิบสองถุงยี่สิบ
อะไรนะ
แม็กซ์สองถุงตกถุงละยี่สิบบาท
บาทค่ะ
อืม
ตกถุงละยี่สิบบาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากและทั้งทั้งในเนี่ยคือไม่ได้น้อยด้วยนะ
ใช่
อร่อยมาก
หมดเลย
แพ็คสิบสองถุงคือได้ไปครบทุกรสชาติรสชาติละสามถุงค่ะพี่แน็ก
ครับผม
เดี๋ยวเทให้ฟังก่อน
สิบสองถุงคุ้มกว่าครับ
ไม่อร่อยจริง
ซื้อสองถุงกว่า
มันเยอะนะเนี่ย
พี่โยคือกินไม่หยุดเลยตอนนี้
ตกยี่สิบบาทใช่ครับ
แต่แต่แต่ชอบอันนี้สุดชอบอันนี้สุด
แล้วคืออะไรรู้ป่ะ เวลาเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
ซองนิดเดียวอ่ะยังแพงเลย
อ่า
อะไรวะ สัญลักษณ์อะไรวะอ๋อหมอสัญลักษณ์มันเขินอหยก
น้องชอบน้องชอบหยก
เออ
ขอบคุณครับ
นี่
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอฟ ซี อ่ะ มี เอฟ ซี อยู่ข้างๆด้วย
เออ
เฮ้ยทำไมเขาคิดถูกเดียวแล้วแล้วไปดีกว่าปะได้ก็
เศร้า
ไม่ผมจะบอกให้ว่าจ้างจ้างน้องๆจ้างน้องๆให้ให้แกล้งกินไอหยกไปงั้นแหละ
แล้ว
อ๋อ
อืมเออ
แผนแผนของเขา
ไม่ค่ะไม่มีไม่มีใครจ้างค่ะ
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวกดไปเลยห้าเซตลดเพิ่มอีกสองร้อย
ฮะ อ้าวแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวไม่อยู่ร้านสองร้านเอง
เอา
ขายเลยก็ได้กดไป
อืม
กดไปเลยห้าเซตอุ้ย รสน้ำจิ้มไก่คือถ้าบ้านใครไก่ขาดน้ำจิ้มอ่ะเอาไอ้เนี่ยไปอ่ะพอเคี้ยวไก่เข้าไปพวกอ่ะ เคี้ยวไอ้เนี่ยเข้าไปต่อเนี่ย
เหมือนน้ำจิ้มอ่ะนะ
เหมือนเลยไหนว่ารสน้ำจิ้มไก่อ่ะ
นี่นี่นี่
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วด้วยอ่านี่นี่
อร่อยจริง
เหมือนมากอ่ะ
นี่นี่นี่น้ำจิ้มก่อน
เนี่ยมันคือแบบ
ไม่เสียงแตกถอยไม้ออกมาอีกได้ไหมคะ
โอ้ย
อ๋อไม่ไม่พี่พี่เป็นคนเสียงดัง
ไม่ไม่อยู่นู่น
มันเหลือนิดนึง
เฮ้ย รสน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยอร่อยจริง
ไก่
ไก่ไก่
อ๋อ อืม
เกี๊ยวกระจก
เดี๋ยวก็จบ
อืม
อาเคจังอืมอร่อย
อืม อร่อยอร่อยอร่อย ได้ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณอาเคจังมากเดี๋ยวเราถือไปกินไปด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสลับกันเดี๋ยวพอมาขายอาหารหมาปุ๊บเดี๋ยวเผลอหยิบผิดกิน
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเฉยเลยทีเนี้ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ หยกเนี่ยเป็นเด็กที่ที่รักแมวแล้วคือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหยกบอกว่าเวลาจะซื้ออาหารหมาอาหารแมวให้หมาที่แมวที่บ้านกินก่อนหยกจะต้องชิมก่อนครึ่งถุง
อ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันอร่อยจริงไหม
เออคือคือหยกจะต้องชิมก่อน
ครับผม
อาหารหมาแมวเนี่ยหยกหยกไม่ได้หยกไม่ปล่อยผ่านเลย
จริง
จริงเขาเป็นคนรักแมวเนาะ
หยกเนี่ยต้องกินก่อนหลายคำเลยอ่ะ
จริง
เออเดี๋ยวเราเคลียร์ของนี้ก่อนวันนี้ขอบคุณอาเคจังมากเลย
โอเคครับ โอเคจังครับผมอร่อยมากอร่อยจริงๆ
อืม
เฮ้ยพี่มาอร่อยจริงนะ
นะครับ
อร่อยจริง
อร่อยจริงอันนี้
เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
จนไม่อยากหยุดกิน
เราถือกลับบ้านคนละซองไหม ได้
เนี่ย hardcore หยก ชิมไม่เหมือนอยู่ที่บ้านเลย โอ้โห ถ้าพี่หยกกินไม่ได้กอย่าขอกินแทนเลยเว้ยเออ หยก
ใจเย็น
ปกติเนี่ย หยกวัดยังไงเวลาหยกกินแล้วหยกชิมมันเนี่ย หยกจะดูที่อะไรก่อน ว่าว่าแมวหยกกินได้ไหมอะไรเงี้ย
คือตอนแรกต้องดูที่แบบ ดูข้างกล่องก่อนเลยพี่ว่ามัน
อันนี้อันนี้เป็นถุงมันดูได้ไหม
ดูได้ดูได้มันผลิตจากที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมจำผมจำได้นะที่ที่ดูมาอันเนี้ยมันนำเข้าแล้วออร์แกนิกเลย
อ่าอ่าลองดูก่อน อืม อ่า
ก็คือนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์
อืม
อืม
มีปลาด้วย
เอ
จำได้เว้ยเปล่าดูนี่
อ
มีปลาด้วยก็
ออร์แกนิกร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์จากอเมริกาด้วย
กินลองดมกินก่อน
ใช่ใช่
ใช่เลยกิน
ไม่แรงเกินไปเพราะอะไรรู้ป่ะ
เฮ้ยยังมีกลิ่นเกี๊ยวอยู่เลย
เออว่ะแม่งนะผมจานเดียวกับเกี๊ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่ใช่กินง่ายไง
ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะอ๋อ
ไม่เขาก็กินง่าย
เออเนี่ยเดี๋ยวหยกชิมดู เออ
กินจริง
แม่งเท่ว่ะหยกกินแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
หยกกิน
มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ผมคิด
เอ
จริงมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ผมคิด
อ
เอาเจ้าของแบรนด์กินโชว์หน่อยนี่
อ้าว
ไม่เป็นไรดีกว่า
เฮ้ย พี่
ผมไม่ค่อยได้เลี้ยงหมาเลี้ยง
เฮ้ย
พี่รักผมเปล่าคำนี้คำนี้
อะไร อะไรนะคำถามมั่นใจ
มีนมจืดมีอะไรปะวะผมว่ามันก็ไม่แพ้เกี๊ยวเหมือนกันนะเนี่ยก็ว่าทำไมหมามันแย่งกันกิน เฮ้ยอืม
แล้วตรงนั้นแย่งกันกินไหม พอแล้ว
ยังกินอยู่เออ
พอแล้วคนเป็นไง
มาเดี๋ยวให้ เอ้ย
อันนี้บำรุงขนได้ไหมพี่
ใช่เนี่ยขนหยกอะไอ้ตรงที่มันอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้วทำไมเนียน
อืมเดี๋ยวขนหยกเนี่ยมันจะบำรุง
เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ชูแขนหน่อย
อืม
พี่กินไปกี่เม็ด
โอ้ยอันนี้คือกินไปเป็นหลายซองอยู่
เดี๋ยวพี่ดูพรุ่งนี้นะ
อืม เออ มันบำรุงขนมาสำหรับใครที่
โอเค
ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะผมบอกเลยว่า พลาดไม่ได้เลยอยากให้เปิดใจฮาร์ดคอร์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารหมาเนี่ยไม่ใช่น้องใหม่หรอกอยู่มานานแล้วแต่ว่าเจ๊งก็คือไม่ไม่ไม่ตัวนี้ดีจริงผมบอกเลยนะครับว่าน้องหมาหลายตัวเนี่ยที่กินอาหารเม็ดไม่เป็นเนี่ยได้ลองครั้งแรกปุ๊บเนี่ยติดใจ
พี่พูดไปพี่พูดไป
รู้แล้ว อีกไป
ไปพูดไป
นี่คือมันชวนกันกินจริงๆอยู่เออมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
เปล่าเปล่า มันไม่เลวร้ายใช่เข้าใจเข้าใจ
ใช่ เข้าใจ
จริง
เข้าใจ
ยูเข้าใจแต่ยูไม่กินใช่ไหมเออ
ไม่กิน
พี่ผมยังกินเลยนะ
เออ
เออก็ดีแล้ว
เอออย่าเพิ่ง
เราเป็นคนรักหมารักแมวไงใช่ไหมผมอาจจะไม่ค่อยเลี้ยงหมาแต่ว่าผมเชียร์
เออเออ อ่าอย่างน้อยเนี่ยพกติดรถไว้แล้วเวลาเจอหมาข้างถนนอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง นี่ไง
เราเท
บริจาคไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยอมแพ้ขุงขิงยังไงขุงขิงกินเลย
อืม เออเฮ้ยคุณขิง
ไม่เป็นไรเรา
เคยกินแล้ว
หรอ
ใช่
เออ
แล้วตัวนี้เม็ดเล็กด้วย เม็ดเล็กทานง่าย
อืม
ตัวเล็กทานได้ตั้งแต่ปอมเปอเรเนียนจนแบบตัวใหญ่
เฮ้ยปอมบนเลยเนี่ยเลยเว้ยเออ
ผมเป็นเนียนด้วย
ใช่
เออเออแล้วชิสุกินได้ไหม
ได้พี่
ชิวว่า
ได
เอ้
แต่ผมได้ข่าวว่านี่คือมีเนื้อแกะจากนิวซีแลนด์ด้วยนะ
อ ใช่คือผมต้องบอกว่าทำไมที่น้องหมาน้องแมวเนี่ยถึงถึงกินนะผมบอกเลยว่าปลาทูน่าก็มีด้วยแล้วมันเป็นแบบว่าคือเราไม่ได้ไม่ได้ใช้ผลพลอยได้ของสัตว์รู้ไหมผลเนี่ยหมาเห่าอยากกินเห็นไหม
ผสมนะ ครับผม เออ เดี๋ยวต้องไปแจกซะหน่อย
หมาเห่าเนี่ยอยากกินเออเดี๋ยวเดินคุยกันไม่ด้วยดีกว่าไป ไปเดินไป
ผลพลอยได้จากสัตว์คืออะไรคะเมื่อกี้
อ่ะขอติดไมค์หน่อย
ติดตรงนี้
เอาเอา
มีทูน่านะครับผมมีแลมนะครับผมจากนิวซีแลนด์แล้วก็ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์จากอเมริกาด้วย
ติดตรงนี้
เอาเตือนเตือนก็ด้วยนะใครมีไมค์อยู่เออ
สุดยอด
ไปไปคุงขิงคุงขิงคุงขิง
มีกระดิ่งกี่ลูก
คุงขิงคุงขิงคุงขิงสี่ลูกไป
ไม่ใช่ มีห้าลูก
คุงขิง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 คุง
กุ้ง
มีกระดิ่งกี่ลูกห้าลูก
หกลูกละ ไอหยกติดไมค์อยู่ไป
ไปทุกคนค่ะ เราจะพา
เดี๋ยวผมพา
แป๊บนึง
ทุกคนไปชมอะไร
ไปคุยกับเพื่อนผม
กินอาหารเม็ดยังอยู่ในคอนะ
สักอย่าง เพื่อนพี่แน็กเขาบอกว่า
เอาอาหารเม็ดยังอยู่ในคออยู่
hardcore
อืม
สามารถขอพรได้ แล้วก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่แน็กแบบช่วงนี้นับถือ
นับถือมาก
มากๆ
ครับผม
และนี่ก็คือไข่ของเขา
ๆฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไข่ไดโนเสาร์ไง
hardcore
เนี่ยผมต้องบอกนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่กว่าผมผมจะทำมาได้นะเพื่อนรู้ป่ะ
คุณทำอะไรวะ
ไอ เนี่ย เฮ้ยเห็นป่ะเนี่ยกว่ากว่าจะทำเป็นสีโคนเนี่ยนานมากนะผมต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเล่นนะ
เอ้ยผมต้องหมักไว้หกเดือนเลยคุณมาเล่นวันเด็กๆเดี๋ยววันเด็กเนี่ยเราจะเปิดให้เด็กๆเล่นเต็มเหนียวเลย
จริงเหรอ
เปิดให้เด็กๆเล่นเต็มเหนียวเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยววันวัน
เสาร์นี้ค่ะ
เสาร์นี้
คราวนี้
เสาร์นี้ที่พี่หยกจะมาไอบาส
เสาร์นี้จะมีเด็ก
แต่นี้แล้วเหรอ
ผมไม่เอาแล้ว เอฟ ซี ไอหยกอะชอบมาถึงแล้วก็เอาถังมาใส่น้ำแข็งแช่แช่เย็นผมเนี่ยทนไม่ได้มีแต่น้องๆผู้หญิงเท่านั้นนะที่ที่ทนเก่งนะพวกเรานี่มันอ่อนแอจริง ที่ที่ทนเก่งนะพวกเรานี่มันอ่อนแอจริงที่ที่ทนเก่งนะพวกเรานี่มันอ่อนแอจริงนะคือลงไปเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ไปละเออ
ผู้ชายที่ทนไม่ได้สักคน
อืมอันนี้เพื่อนคุณเนี่ยนั่งมองนานแล้ว
แย่เฮ้ เขาพูดไทยไม่ได้
อ๋อมันคือสไปเดอร์แมน
Peter Peter
พี่
Peter Parker
เนี่ยขอพรดิ
ปวด มันปวดหลังไหมเนี่ย เฮ้
เฮ้มัน
เฮ้แมน แล้วมาอยู่ตรงนี้ใครจะเก็บมึง
กินมา กินอาหารไหมเอาอาหารไหม
อืม
ดูพี่หมีเดินตามไม่ได้กินนะคะ
เอาพี่หมีหิวเนี่ยพี่หมีหิวนะ
ไม่ไอหมีเดินตามนี่ได้กลิ่นเกี๊ยว
อ๋อ
ไม่ใช่อันนี้เอออันนี้นี่ผมจะบอกว่าผมบอกนะเพื่อนมันคุ้มค่ามาก
เอา ครับ
วันนี้เราขายเพียงราคาเท่าไหร่
ถ้าหนึ่งซองจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเก้าบาท
หนึ่งซองสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับผม
อ่า
ใช่
บอกเลยว่า
ถ้าสองซองคุ้มกว่าเหลือสองร้อยหกสิบแปดบาท
ถ้าสองซอง เฮ้ยเฮ้ยไอเด็กไอเด็กคนนั้นขายบ่อยเอาเด็กคนนั้นมาดูดิเออเออเออไหนไหนลองลองขายดิพี่เห็นเราขายบ่อยมากเลยตอนเช้า
อันนี้คืออาหาร Hardcore นะคะคือมันไม่มีส่วนผสมของพืชด้วยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลข้าวโพดแล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรเลยว่างั้น
มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่ะ
โปรตีนจากเนื้อสัตว์เน้นๆไม่มีโปรตีนจากพืชเพราะว่า ถ้าน้องถ้าน้องสัตว์น้องแพ้พืชน้อง
เสียงเปลี่ยนแล้ว
อันนี้น้องป่วยแล้วอ่าก็คือว่าประมาณว่าบางตัวเนี่ยเราเลี้ยงเนี่ยหมาแมวเราไม่รู้นะเจ้าของไม่รู้นะเลี้ยงแล้วทำไมรู้ว่าอยู่ดีขึ้นเป็นผื่นขึ้นเป็นอะไรเพราะ
น้องแม่
ครับ
บางตัวเนี่ยแพ้ผักแพ้แบบว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวโพดข้าวโพดบางทีมันในในอาหารหมามีผสมอยู่คนไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าแบบว่าให้ไปทำไมน้องหมามีทั้งขี้ตาเยอะมีทั้งมีทั้งอะไรนะขนไม่สวยแหว่งแหว่งหรือว่าแบบ
อืม ถูก อืม
กลิ่นปาก
กินปากตัวนี้นะคือกินเข้าไปเนี่ยมันช่วยปรับ
อืม
กินปลากมาอีกแล้ว
ได้หลายอย่าง
จิบรา
ที่ที่บ้านเรามีหมาแมวกี่ตัว
พี่เห็นมีแมวใช่ปะ
หมาหนึ่งตัว
แล้วหมาน่ารักมากโกลเด้น
โกลเด้นด้วย
เหรอ
โกลเด้นแท้หรือปลอมอ่ะ
ว้าว
โกลเด้นแท้
ไปเอามาจากไหนอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
อันนี้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ
เออ อ้าวโอเคครับโอ้เด็ก
อืมนี่เป็นไง
เห็นไหมล่ะ
เขาตั้งใจขายของ
เราตั้งใจนะ
จริง
อืมอันนี้หนึ่งกิโลกรัมขายเยอะกว่าผมอ่ะเออ
ขยันไงเป็นเด็กขยันโตไป
ขยัน
เออ
รวยแน่
อืมโตมา
อืม
รวยกว่าพี่แน็กอีก
รวยแน่นอนเดี๋ยวก็รวยแล้วไม่เกินห้าปีรวยโอเคป่ะเดี๋ยวไม่เกินห้าปีทำงานกันเออไปตัวเล็กกลับไปนอนพักก่อนไปวันนี้วันนี้ขอบคุณน้องลียามากเลยโอเคป่ะเดี๋ยวมามาเรียนการแสดงกันมาเรียนร้องเพลงโอเคไหมเออ bye bye เพื่อนสวัสดีเพื่อนๆทีหนึ่งแบบน่ารักน่ารักก่อน bye bye
เย้น่ารักเนาะน่ารัก
เจอกันครับเอาอีก
เย้น่ารักเนาะน่ารัก
bye bye เจอกันครับเอาอีกคุณคิงมาคุณคิงเข้ามาขายเลยแบบจริงจังเลย อืม
ฮาร์ดคอร์นะคะทุกคนกดเลยนะคะบอกเลยว่าอาหารน้องหมาเกรดนี้ดีมากในราคาแค่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทต่อถุงปกติตอนเริ่มแรกเราเริ่มขายที่แบบแพ็คสองถุงแต่ว่าเรามีแพ็คหนึ่งถุงให้ทุกคนแล้วตอนนี้สองร้อยแปดสิบเก้า
เออ
แต่ถ้าใครแบบอุ๊ยน้องหมากินชัวร์ๆมีพี่ๆหลายคนซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำเพราะว่าหมดปุ๊บซื้อซ้ำเหมือนตอนนั้นอะตอน่ที่ผมทำอยู่หกปีแล้วอะแล้วพอแบบว่าผมผมจะเลิกขายปุ๊บ
ใช
เอฟ ซี หลายคนคือแบบน้องหมาติดไปแล้วทำอย่างไรผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะเรื่อยๆนะตอนนี้เราก็ยังพยายามทำให้เติบโตเติบโตเรื่อยๆให้ได้นะครับก็ต้องขอบคุณ
ใช่ ใช่ พยายามอยากให้
ให้เพื่อนๆแบบช่วยสนับสนุนเนี่ยต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยผมดีใจมากนะเกิน
ใช่ขอบคุณค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปแล้วน้องหมาน้องแมวเนี่ยกินจริงๆ
สวยขึ้น
กินแบบกินจริงๆแล้วน้องแมวก็ไปกินแย่งด้วยผมจะบอกให้ว่าน้องแมวกินได้ไหมกินได้นะครับแต่ให้กินเป็นอาหารเสริมขนมได้ไปผสมกับอาหารหลักได้เพราะว่าเรามีส่วนผสมที่ปกติเนี่ยแมวมันผลิตไม่ได้แล้วก็
แล้ว ใช่ โปรตีนให้ค่อนข้างสูงตัวนี้และมีส่วนผสมของทอรีนด้วย
อืม อืม
ซึ่งปกติทั่วไปในอาหารของน้องหมาจะไม่ได้มีส่วนผสมของตรงนี้ให้ แต่ว่าเราทำมาเพื่อที่บางคนเขาเลี้ยงน้องแมวกับน้องหมาคู่กัน
อืม
แล้วแมวอ่ะชอบมาแย่งทานอาหารน้องหมา
เป็นเยอะหลายบ้านเป็นเยอะบ้านนายกมีหมาแมวมีอะไรบ้าง
ทานได้ตัวนี้ทานได้
มีทั้งหมาทั้งแมวพี่แต่หมาผมเพิ่ง
มีทั้งหมาทั้งแมว
ใช่
ตุยไปเมื่อ
หมาเพิ่งตุยไป
ใช่
เออตุยไปกี่วันนะ
ปีที่แล้วพี่
ปีแล้วอุ้ยปีแล้วไม่เป็นไรแล้วไอ้ตายมึงตุยไปไม่นานเนี่ย <laughs> ไอ้ตายตุยไปหลังที่มาเป็นนึงน่ะเออ ไอ้หยกเอาติดมือกลับไปกินบ้างไงเนี่ยเนี่ย
เอาไปแล้วพี่ให้ผมไปแล้ว
ต้องลองลองลองไปให้แมวกินแมวชอบ
ลอง พอทานแล้วลองสังเกตน้องหมาของทุกคนดูนะคะ ขนเป็นยังไงบ้าง แบบมีขี้ตาไหมกลิ่นปากเป็นไงบ้างแล้วแบบหุ่นล่ำขึ้นไหม
อืม อืม โอ้โ
ใช่
ก็
ห
เพราะว่าโปร
ว่าช่วงนี้ล่ำมาก
ใช่ช่วงนี้คือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงน้องหมา
หมายถึงพี่เนี่ยเออก็คือต้องบอกก่อนว่านะครับหมาใครที่มีขี้ตาเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองยืนยันทางคอมเมนต์ดูว่าให้ไปกินเนี่ยแค่กี่ไม่กี่วันเนี่ยขี้ตาที่มันเป็นคราบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
หายหลายคนไม่ทราบว่าว่าต้องทำยังไงให้มันหายนี่เลย
อืม
ตัวนี้เลยเพราะว่าเรามีแต่สารอาหารดีๆใส่เข้าไปนะครับผมอ่านี่ไอหมีกินเข้าไปถึงกับสำรอกตรงนี้ใส่โชว์เลยเออไอหมี
hardcore และตัวนี้เกรดอาหารน้องหมา holistic ทุกคนก่อนหน้านี้เป็น super premium อัปเกรดมา holistic แล้วซึ่งมันเกรดแบบสูงกว่า
อืม เอ อ
super premium อีก อุ้ยแมลงเข้า
อืม
โห
ตา
เอาอะไรเข้าตาก็เอากันเออเอาไม้มาไม้มาเออ เอฟ ซี ปาปาปาเดินเดินเดิน เนี่ยนั่งมาตรงนี้แหละเออ
เอาโอเค
คุยสไปเดอร์แมนก่อนเฮ้ ผมก็ไม่รู้นะผมซื้อมาทำไมนะผมก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันในชีวิตผมเนี่ยบางทีผมก็ซื้อตัวนู้น
ให้เขาเฝ้าให้เขาเฝ้า
เออเอาให้เขาเปล่าอืม
neighborhood ดูแลหมู่บ้านดูแลบ้านเพื่อน
อยู่เป็นเพื่อนกันเออโอ้โห
เหมือนจะวิ่งหนีอ่ะเหมือนไม่อยากนั่งด้วยอ่ะ
เหมือน ดูเหนื่อยดูเหนื่อยดูดูอ่อนล้าอ่อนเพลียพี่หมีจะทำอะไรอ่ะพี่หมีอ่ะชอบกวนอ่ะพี่หมีเหมือนแบบว่าจะโชว์มากินพอให้ปุ๊บไม่กินกูอายเขาอีกนึกอย่าพูดอย่าพูดคำหยาบผมก็อายเขาอีกนะครับผมพี่หมีคืออยากเข้าฉากเพราะว่าเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว
สไปเดอร์แมนพิทักษ์คูบอล
ใช
อ่
แล้วเดี๋ย
่
า
วเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องขุงขิงกับพี่ซันนะครับจะพาไปให้น้ำเกลือ
ใช่แล้วก็
อืม
พยายามให้อาหารแบบนี้แต่สุดท้ายฉันเห็นเธอไปกินอะไร
อืม
โอ้โห
มันฉลาดไอหมีนี่คือคือพอถึงเวลามันเบื่อที่บ้านมันไปหายุ้ยไปหายุ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ยุ้ยกับดาวก็เหนื่อยหน่อยยุ้ยกับดาวเพื่อนผมที่เป็นช่างอ่ะวันนี้ไปรื้อทำบ้านที่โชคชัยสี่เมื่อวานเราก็ไปมาฝุ่นเต็มทั้งหลังเลยนะครับผมอืมพี่หมีว่านั่งทำอะไรเนี่ยอ่ะ
ใช่ ทุกคนวิธีสังเกตว่า เป็นแบบสูตรแบบเกรด holistic จริงไหม ทุกคนพยายามหาข้างซองนะ และดูตรงส่วนแบบ ingredient ส่วนผสมที่เขาให้มา
นึกถึงไอ้หนังที่มันลบกันเลยนะอินเกเรียน
ส่วนผสมที่เขาให้มาคือนี่อันดับแรกคือปริมาณที่สูง
อินเกเดีย
Gladiator ป่ะ
ที่สุดในแบบสารอาหารที่เขาให้มา
กูว่า
ซึ่งของเราเป็น holistic แท้นะคะ จากแบบเนื้อแกะจากแบบทูน่าซึ่งแบบมันเป็นโปรตีนที่สำคัญมากๆ เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่ใช่ผลพลอยได้จากแบบสัตว์ปีกแบบตรงเล็บอะไรเอ่ยหรืออะไรเงี้ย
อืม คือคือประมาณว่าที่ที่ผมทำมาเนี่ยคือหนึ่งอย่างอยากจะบอกว่าประมาณว่าคือ อาหารหมาที่เกรดสูงเนี่ยส่วนใหญ่ราคามันจะสูงมากเราแบบว่าอยากทำให้หลายคนเนี่ยมีโอกาสได้ได้ซื้อในราคาที่ไม่แพงเพราะว่าบางคนเนี่ยให้อาหารหมาที่แบบเกรดที่เพื่อนๆให้อยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ไม่
ก็ราคาประมาณนี้แหละ
ไม่ไม่พูดถึงว่าไม่ใช่ไม่ดีนะในเกรดที่อะไรที่เราพูดอะแต่คือว่าถ้าเพื่อนๆได้ได้รู้ได้ทราบว่าแต่ละเกรดเนี่ยมันคืออะไรคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบบเออเปลี่ยนเปลี่ยนความความคิดได้เลย
อืม
ใช่
เปลี่ยนมาให้ของดีให้กับน้องหมาได้เลยแล้วเราเนี่ยทำมาในราคาที่ไม่แพงจับต้องได้ราคาเหมือนแบบของไม่แพงจริงและเกรดเราเนี่ยสูงก็คือต้องให้เพื่อนๆเนี่ยที่ที่ซื้อไปเนี่ย
ใช่
ครับ
หลายคนเนี่ยลองยืนยันดูให้หน่อยว่าว่าแบบมันดีจริงไหมน้องหมาชอบไหมอะไรเงี้ยบางคนได้ราคาเพียงสองร้อยห้าสิบเก้านะ
จริงเหรอคะมีโค้ดส่วนลดหรือเปล่าช่วงเวลาสองทุ่มชอบมีโค้ดส่วนลด
ไอหยกคุณหล่อขึ้นไหม
หล่อจริง
ทุกคน holistic หลายๆ
ทำไมพี่ฉีกไปเรื่องอื่นไปจังวะ
คนอาจจะยังไม่รู้ holistic คือเกรดอาหาร
อืม
รอรอรอหล่อเพราะกิน Hardcore
ของน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เทียบเท่ากับอาหารมนุษย์ที่มนุษย์ทานอ่ะ
เดี๋ยว แอคจัด
แล้วราคานี้คือแบบสุดยอดมากๆนะคะทุกคน
กินแล้วกล้ามโตแน่นอน
กินใช่กินแล้วล่ำน้องจะแบบล่ำขึ้นแล้วเวลาวิ่ง
ใช่ใช่
อืมหน้าตอบดีแบบ
ยอด
นะนะ
น้องจะแบบกล้ามขึ้นแบบชัดเจนมากขน
ยังไม่ได้ถามอะไรเลยอ่ะหน้าตอบแล้วอ่ะ
เออ
ขนขึ้นสวยงาม
ไม่ต้องใครไม่ใครตอบไม่ตอบไม่รู้หน้าตอบ
ใช่ ใช่
หน้าตอบก่อนแล้ว
อืม
ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าหน้าตอบ ไม่ไม่มีแรงพูดไม่มีแรงพูดไม่ใช่อะไรหรอก
อืมมีกล้ามด้วย มีกล้ามด้วย
ดูดิขายังกระตะเกียบและอีกอันนึงเขาบอกว่าเป็น
อ่ะ
เลาะเลาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิกเป็นแร่ธาตุรอง
ขอยืมไปคีบบะหมี่หน่อยได้ปะ
ได้จะแดกก๋วยเตี๋ยวไอ้อย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาไปเอาไปคีบตะเกียบได้ขาผมอืม
อะไร
ผมว่าพี่น่าจะแบบเล่น
ติดไม้ตรงขา
เล่นมุกแบบเข้าห้องน้ำทุกวันอะ
เออช่วงนี้เข้าน้ำทุกวันจริงเพราะว่าไม่เออแตกอืมต้องกินตัวนี้ปรับระบบลำไส้หน่อยไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปขายโซนนู้นดีกว่าก็ไม่รู้จะเดินมาทำไมเดินมาให้เหนื่อยเฉยให้เหนื่อยทีเหนื่อยพี่ซันระวังชนเจ็ตสกีโอ้เกือบตายแล้วดีนะยังไม่ตายดีเนี่ยผมยังได้เจอพี่ซันอยู่โชคดีไปวันหนึ่งเออ
อ๋อ อ๋อ
น้องลีโอ
ดี
คะ
อันนี้อะไรอ่ะอ่าอ่าอ่า
สบู่ทุกคนสบู่
เอาเปลี่ยนแล้ว
อ่าถือเอาถือไม้ด้วย
มีสบู่สมุนไพร สบู่สมุนไพรนะคะทุกคน
ฟางฟางนี่
แม่ หมอกับหนูกระบุรี่
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าคือเอาไปอาบน้ำไป
อ๋อ อ๋อ
แม่พี่เนี่ยทำทั้งสบู่แชมพู สบู่นี่ก็ก้อนใหญ่มากดูดิ
ก้อนใหญ่
ทุกคนจะบอกว่ากลิ่นกลิ่นหอมด้วย
กล่องเท่านี้ไซส์ด้านในก็เท่านี้